กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ ก็สิมาพังลักดินผสมลักไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาก็นี่แหละลักดินนี่แหละ พังนี่ซื้อไปนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยลักดินกับลักนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละขุดนี่แหละ นี่ เน่งไปนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลักดินผสมลักไม้แบ่งล็อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ คือดินซื้อมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถมดินเฮือนแหละ ขุดลงกันเลยเช้าสามสิบพุ่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดเป็นหลอกยาวเลย เขาสิปลุกตูบกันอยู่เนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ย ปลุกตูบอยู่ห่มอันนั้นกกอันนั้น ห่มกกม่วงคัน นี่เห็ดป้วนเผามัน ขุดแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และเขาก็จะไปเอาอัน เสามาใส่แบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องไป นี่ไง ปิ่นไปทางไหนดีเนาะ นางมันมาซนกันแบบนี้ หักลมออกเลย โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยเด้ค่ะนี่ เกาะสนี้เนาะ ตัวนางมันตั้งสนี้ ตัวนางพื้นหนึ่งไปนี้ ก็ต้องสิเอาทางนั้นมาแล้วผมเนาะปิ่นตัวนี้มาสุดแล้ว ลง พอตอนแรงๆผมเป็นพี่น้องเอ้ยพังเสารอบแรง โอ้ยโอ้ย พอดี ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าสำนี้แหละ นั่นก็บ่อยากเข่งไปได้เอ้า ยังบ่เสิงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย มันคะแนนมันเสิงตัวนั้น พี่น้องเอ้ย ผมเลยบัดนี้ เนี่ย บ่ได้หยังก็ได้พังเสาไว้ก็ยังดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พังเสาไว้บัดฮอดพุดแล้วจังซื้อตะนางมาใส่ อ้อมบาทเดียวเลยบาทนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ซื้อแบะซื้อแพะเข้ามาใส่บัด ได้หยังก็พอได้แต่ เฮาก็ลงทุน ตำหน่อยก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฟ้าวทุ่มเทกับมันหลาย เฮาก็เบิ่งว่าเออปีนี้นี่ เลี้ยงผ่านบ่ ถ้าว่ามันผ่านเฮาก็จะจะเฮ็ดคักๆห่วย จะคักบ่คักแหละคะแนนอันนั้นก็ห่วย มันผ่านก็ ชื่อดินบอกดินบล็อกพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาก็ก่อขึ้น แล้วก็ชื่อดินยับออก เฮ็ดเป็นหลอกก่อตกเจือ ข้างในเฮาก็ใส่ตะนางเอาบัด รอบนอกเฮาก่อ รอบในเฮาก็ใส่ตะนางตะข่าย แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เนี่ยตึกบาดนี่ โอ้น้องอึ่งก็มาเลย น้องอึ่งหรือบอกผมมาเลยตึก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 มาเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอพังเช้าแล้วพอดีน้องอึ่งมาจากมาแต่ทางใด มาแต่ซื้อไก่บ่ นั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เอาสิพังไปนี่อีก ซื้อลักตัวนั้น ลักตัวกลางฮะ พี่น้องเอ้ยโอ้กดมาจากมาแต่ไส กดไปซื้อไก่บ่ได้ยินว่าไปซื้อไก่บ่ ฮันเด้บ่ได้ไก่จักโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ เบิดไก่แล้วบัดนี้บ่ได้ไปเลาะแล้ว
ได้ไก่ได้ไก่
อ่า
ถึงว่าลูกมาเลย
สบายดี
ถึงว่า
สบายดีน้องน้อย
อืมไปดิสิลูกจะฟ้าจะหมักน้ำ
อ่าบ่อันน่ะอีก บ่สบายดีอีกสบายดีแต่ปากบ่นบมือนบหยังอีกว้าน้องนางนอนจิรวันเอ้ยตะ
อืม อ่ะลูกขึ้นนี่ละ ฟ้าจะหมักน้ำบ่ เอาหมักน้ำมาดิ
เอ้
เด็ก
ยนิ่มเลยทุก
น้ำเต้นมาแต่คนละห่วงน้ำบ่
เอ้ย
พอเรียนลีลาลูกกันลูกอ่ะ
โห โห โห
เจ็บใช้
โห
เอา มันสิก่อเจอ
ฮอดเฮือนแล้วฮอดเฮือนแล้ว
อ่ะเจ็บ น้ำนี่
โอ้หมาเพิ่นก็แล่นต้อนรับกระทึกอยู่หมาก็หมาจ้อยพ่อแม่พี่น้องบ่มีข้าวเกลือ
อันนี้ เอา
มาในเมืองมาอยู่บ้านนอกเฮ็ดกระแต้วอยู่
โอ๊ยโอ๊ย
แพะก็มาแต่กินอันน่ะเบิดแล้ว กินหญ้าแล้ว ยังเหลือสองโตแพะกับพ่อแม่พี่น้อง
ไปไป ไปขึ้นเนื้อไปลงมาเถอะ
น่าก็ถมแล้วแล้ว ยังแต่ในนี่แหละยังบ่ได้ม้างหัวนี่ออกพ่อแม่พี่น้อง
ไปลูกมาลูกมา
คือสิเป็นมื้ออื่นนี่แหละสิเอาลักเอาแรงน้ำหมู่นี่ออก
มาไว้แค่นี้
พ่อแม่พี่น้อง แล้วนี่ก็สิต่อคอกแพะ ปูคอกแพะตัวนี้อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปูคอกแพะจัดสรรดีๆ ให้มันสะอาดสะเอื้อน ว่าตกหนาพ้นปีหน้านี่ ใช่มันเลี้ยงได้ ตะข่ายเฮาก็ ว่ามันเป็นไปได้คือพ่อน้องอึ่งเว้าแหละ รอบนอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาก็ให้กิ๊กกากกิ๊กกากรอบนอกเขาก็สิก่อเอา อยากได้ดินอีกตอนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องตอนจิกันนี่แหละตอนผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ จองไว้เพิ่นว่า มันสิได้หรือบ่พ่อแม่พี่น้อง ออกกันซื้อบ่เพิ่นว่า แม่เพิ่นว่าออกกันซื้อบ่ให้ ค่อยออกซื้อให้บ่วะ พ่อน้องอึ่งเลยว่าบ่ คันบ่ได้ก็บ่เอาโฮมเงินซื้อเองพ่อน้องอึ่งก็ว่า พ่อพ่อน้องอึ่ง ก็ ยังมีเหือมีแห้งอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่เฒ่าบ่แก่ ก็ต้องซอกมาหาได้แหละนี่ก็พังมาแล้วสองหลักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อจิต พังแต่หนีไปพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ย้อนแสง เด้อพี่น้องเอ้ย นี่อันเด้ แต่หลักไม้หันไปหาหลักดินตัวนั้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหันพังทางกลางได้สามหลักแบ่ง นี่ มันก็สิประมาณห้าเมตร แล้วก็ยาวสามสิบห้าเมตรยาวสามสิบ ตัวนั้นโอ้บ่ฮอดสามสิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณสักแปดนี่แหละ โอ้น้องนางก็ให้ขนาดฟู มิดแม่มิดแม่ เอ้า ก็ มาเบิกพามาเบิ่งพระอาทิตย์ยามแลงๆกับน้องนางไห้น้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแต่ซื้อไก่ซื้อกากับบ่ได้ไก่ได้กาก็ไห้ ค่อยขับลงแรงมาพ่อกับพ่อน้องเอิงคือเก่ากับน้องหนุ่ยนี่ พ่อแม่พี่น้อง หนุ่ยก็ มาพี่น้องหนุ่ย โอ้ย จะมาแต่ไส ฮะ ซื้อไก่ได้บ่ไก่ฮะ บ่ได้ โอ้น้องนางก็ขี้ไห้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิกล่าวว่าสำบายดีสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้มาเบิ่งคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำร่ำรวยรวย ซื้อได้มานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือมาได้แก้วมณีโชคโชคให้อย่าได้มาพานมานให้อย่าได้บังเบียด ขี้เดียดอย่างไรให้หนี้ๆไกลๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้หนี้ๆไกลๆ ตกแรงตกใจกะ ขอให้หาเงินได้ เก็บเงินคำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาธุบ๊ายบาย